การรู้แจ้ง คนทั่วไปมักพูดว่าพวกเขารู้แจ้ง แต่ไม่มีใครในโลกนี้ที่รู้แจ้งอย่างแท้จริง หากมีใครบางคนได้รู้แจ้งอย่างแท้จริง บุคคลนั้นจะช่วยให้ผู้อื่นรู้แจ้งด้วย จิตสำนึกของมนุษย์ไม่ควรผูกติดกับจิตใจของมนุษย์ ซึ่งเป็นความหลงผิดที่เกิดจากชีวิตที่ดำรงอยู่มา หลังจากทิ้งสิ่งนั้น คนเราจะรู้แจ้งได้มากพอๆกับการเปลี่ยนแปลงจากจิตใจที่มีตัวเองเป็นศูนย์กลาง สู่จิตจักรวาลอันยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นความจริง การรู้แจ้งที่สมบูรณ์คือการมีพระเจ้าอยู่ในจิตใจของคนผู้นั้น ผู้ที่เกิดในสวรรค์คือผู้ที่รู้แจ้งโดยสมบูรณ์ ผู้ที่บรรลุความสมบูรณ์ของมนุษย์ คือผู้ที่ได้รู้แจ้งทั้งหมด เมื่อจิตใจของมนุษย์เปลี่ยนไป สู่จิตใจของจักรวาล ซึ่งก็คือพระเจ้า ผู้นั้นจะได้รู้แจ้งในหลายสิ่ง ฉันจะสามารถรู้แจ้งถึงความจริง พระเจ้า สวรรค์ได้อย่างไร ความทรงจำแรกที่ฉันระลึกได้คือการได้เห็นปู่ของฉันถูกฝังที่สุสาน ในขณะที่ทุกคนร้องไห้ เหตุการณ์นั้นทำให้เกิดคำถามมากมายในใจฉัน ทำไมผู้คนจึงเกิดมาในโลกนี้ เกิดอะไรขึ้นกับผู้คนเมื่อพวกเขาตาย ฉันเข้าเรียนในโรงเรียนประถมคาทอลิกที่ฉันถูกสอนว่าฉันต้องเชื่อในพระเจ้า และอธิษฐานทุกคืนเพื่อจะได้ไปสวรรค์ ฉันกลัวที่จะตายเหมือนปู่ ดังนั้นฉันจึงอธิษฐานอย่างหนักโดยหวังว่าจะได้ไปสวรรค์ แต่ฉันไม่เคยมั่นใจเต็มร้อยว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ ความทรงจำที่ชัดเจนอีกอย่างคือตอนปี 1997 ฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และแม่ชีกำลังสอนพวกเราถึงการเสด็จมาครั้งที่2ตามสัญญาของพระเยซู 2,000 ปีหลังสิ้นพระชนม์ ฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะเรียนและคิดว่าเกือบถึงเวลานั้นแล้ว และก็สงสัยว่าฉันจะรับรู้ถึงการมาครั้งที่2ได้อย่างไร ท่านจะลงมาจากท้องฟ้าจริงๆหรือ ในจินตนาการของเด็กอายุ 11 ปีนั้นเป็นไปได้ ต่อมาฉันได้ศึกษาศาสนาต่างๆจากทั่วทุกมุมโลก และได้เรียนรู้ว่าพวกเขาทั้งหมดพูดคุยเกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งที่2หรือพูดว่าไมเทรยาจะมา ที่น่าสนใจคือฉันได้เรียนรู้ว่าประมาณปี 2000 หนังสือหลายเล่มที่พยากรณ์ถึงการสิ้นโลกหลั่งไหลเข้าสู่ร้านหนังสือ ผู้คนในโลกแม้กระทั่งในศาสนาคริสต์ก็รู้สึกปั่นป่วนอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องการสิ้นโลก และความคิดที่ว่าไมเทรยากำลังจะมาถึงแต่ละศาสนาคิดว่าผู้ช่วยให้รอดจะมาจากศาสนาของตนเอง แต่พระคัมภีร์ทางศาสนาระบุเช่นเดียวกันว่าผู้ช่วยให้รอดจะมาจากนอกบรรทัดฐานดั้งเดิม แม้ว่าฉันจะใช้ชีวิตด้วยความกังวลและความกังขาในจิตใต้สำนึกมากมายเหล่านี้ ฉันยังคงต้องเรียนหนัก เล่นดนตรี กีฬา และหาเพื่อน เพื่อลองใช้ชีวิตตาม American Dream แต่ลึกๆในใจ ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไปเสมอ หลังจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยม เมื่อฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่ที่จะช่วยให้ฉันกำจัดความเครียดได้ ในขณะเดียวกันก็ให้ความกระจ่างถึงหลักการของโลก ฉันตื่นเต้นและฉันก็ไป เมื่อฉันไปถึงที่นั่น ผู้นำการทำสมาธิก็สอนวิธีการให้เริ่มขจัดทิ้งทุกอย่างในความคิดของฉัน และโครงสร้างของความคิดของฉันเอง เพื่อให้รู้แจ้งถึงสัจธรรมอย่างแท้จริง สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ ยิ่งฉันโยนทิ้งและทำความสะอาดจิตใจของฉัน ฉันก็ยิ่งมีความรู้แจ้งมากขึ้น ดังนั้นอีก 16 ปีต่อมา ด้วยการทำสมาธิ ฉันชำระและกำจัดกรรม นิสัย และร่างกายของฉัน ซึ่งเป็นความเท็จในใจของฉัน ไกด์ของฉันสอนฉันว่าผู้คนอาศัยอยู่ในโลกแห่งภาพลวงตาซึ่งเกิดขึ้นจากการรับรู้ของตนเอง ดังนั้นผู้คนจึงไม่สมบูรณ์ ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของพวกเขา ผู้คนจับภาพหรือการรับรู้ สิ่งที่เป็นของโลกเข้าสู่สมองของพวกเขา ผู้คนอาศัยอยู่ภายในภาพของจิตใจของพวกเขา นี่คือสาเหตุที่ผู้คนเป็นของปลอม ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบัน ผู้คนถ่ายภาพทุกสิ่งในโลก เก็บไว้ในโลกแห่งความคิดของพวกเขา และใช้ชีวิตเป็นภาพในโลกแห่งภาพ ภาพเป็นภาพลวงตา และผู้คนไม่เคยมีชีวิตอยู่ในโลกแห่งความจริงเลยสักครั้ง สิ่งที่คนเรียกว่าบาป คือความจริงที่ว่าผู้คนหันหลังให้กับโลก ซึ่งก็คือพระเจ้า และอาศัยอยู่ในโลกของตนเอง ภายในจิตใจของพวกเขา พวกเขาอาศัยอยู่ในโลกแห่งภาพลวงตาในจิตใจของตนเอง การทิ้งโครงสร้างของตัวฉัน และโลกจอมปลอมนี้ทั้งหมด คือการกลับใจ โลกจอมปลอมและตัวฉันจอมปลอม ประกอบด้วยกรรม นิสัย และร่างกาย หากกรรม นิสัย และร่างกายเหล่านี้ถูกกำจัดไป เราก็จะไปถึงโลกของพระเจ้า ซึ่งก็คือความจริง เมื่อเกิดใหม่จากโลกที่แท้จริง ดินแดนนั้นก็คือสวรรค์ ฉันคิดว่ามันยอดเยี่ยมมาก ที่มีวิธีการทีละขั้นตอนแบบที่ไกด์สอนทำความสะอาดจิตใจของมนุษย์ ซึ่งก็คือกรรม ซึ่งก็คือการรับรู้ทั้งหมดจากชีวิตที่ฉันอยู่มา และทำความสะอาดนิสัยทั้งหมดสิ่งลวงตาที่ออกมาจากจิตใจของฉัน และทำความสะอาดโครงสร้างของร่างกายนี้ หลังจากที่ฉันทิ้งกรรมและนิสัย และตัวตนจอมปลอมตายไปโดยสิ้นเชิง ไม่มีอะไรเหลืออยู่ มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ยังคงอยู่ ฉันสามารถมองเห็นและยืนยันพระเจ้าได้ฉันได้เกิดใหม่ในสวรรค์ ซึ่งเป็นโลกที่แท้จริง มันคือการฟื้นคืนชีพของความจริงภายใน ตอนนี้ฉันอยู่โดยไม่เครียดทุกข์หรือเศร้าอีกต่อไป การได้รู้จักจิตใจที่เป็นนิรันดร์และตัวตนที่แท้จริงซึ่งมีชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นเหมือนความฝันที่เหลือเชื่อเพราะจิตใจของฉันมีความจริงนี้อยู่ภายในฉันได้รู้แจ้งถึงหลักการของโลกที่แท้จริงนั้นและยังได้รู้แจ้งถึงความหมายที่แท้จริงของพระคัมภีร์และพระสูตรทางพระพุทธศาสนาด้วยวิธีนี้ฉันสามารถรู้แจ้งอย่างนับไม่ถ้วนผ่านการชำระจิตใจอย่างสมบูรณ์ฉันได้บรรลุภูมิปัญญาที่แท้จริงและตอนนี้เข้าใจแล้วว่าเรามาที่โลกนี้เพื่อจะได้มีพระเจ้าและสวรรค์อยู่ในจิตใจเท่าที่ความเท็จถูกกำจัดความจริงจะได้รับการเปิดเผยฉันได้รู้คำตอบทั้งหมดสำหรับคำถามของฉัน ฉันตระหนักว่าทุกคนควรลองวิธีที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจนี้เพื่อจะได้มีพระเจ้าและสวรรค์อยู่ในจิตใจ ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ชี้แนะผู้อื่นด้วยความหวังว่าพวกเขาก็จะสามารถไขข้อข้องใจที่ศาสนาไม่มีคำตอบให้และพบกับความสงบและความสุขที่แท้จริงครั้งหนึ่งมีคนถามฉันว่าฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้าความจริงอยู่ในตัวฉัน ฉันจะมีพระเจ้าในตัวฉันได้อย่างไรก่อนอื่นต้องมีวิธีการที่จะเห็นและรู้จักพระเจ้าพระพุทธเจ้าพระอัลเลาะห์จักรวาลอันเป็นความว่างเปล่าซึ่งเป็นสัจธรรม สวรรค์และนิพพานคือโลกของพระเจ้าเป็นโลกแห่งความจริง ดังนั้นหากฉันซึ่งเป็นของปลอมหายไปเมื่อจิตใจของคุณกลายเป็นโลกที่แท้จริงคุณจะสามารถเห็นและรู้จักพระเจ้าพระพุทธเจ้าพระอัลเลาะห์จิตใจของคุณคือความจริงและคุณได้กลายเป็นความจริงนี้ หากโลกแห่งความคิดของมนุษย์ที่เป็นภาพลวงตาซึ่งซ้อนทับโลกที่แท้จริงถูกกำจัดจักรวาลความจริงจะกลายเป็นความคิดของคุณผู้ที่มีความจริงอยู่ในตัวรู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จ แต่ผู้ที่อาศัยอยู่ในโลกแห่งภาพลวงตาของพวกเขาไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จ ฉันยังถูกถามว่าฉันจะสามารถรู้แล้วไปสวรรค์ได้ยังไง มนุษย์มีชีวิตอยู่ด้วยการพูดและการประพฤติตามจิตใจที่มีอยู่ในตัว ด้วยตา จมูก หู ปาก และร่างกาย มนุษย์ถ่ายภาพสิ่งที่เป็นของโลก พวกเขาถ่ายภาพสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดชีวิต และอาศัยอยู่ภายในภาพในฐานะภาพ กล่าวอีกนัยหนึ่ง คนเป็นคนบาป เพราะเป็นกล้องบันทึกภาพ ภาพยนตร์ที่พวกเขาถ่ายนั้นมีอยู่ในใจเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นของปลอม เพราะผู้คนอยู่ภายใต้การควบคุมของสิ่งจอมปลอม ผู้คนจึงมีชีวิตอยู่ในความฝันที่จอมปลอม ทำสิ่งที่จอมปลอม ในโลกที่จอมปลอม ผู้คนมีแต่สิ่งจอมปลอมเหล่านี้อยู่ในจิตใจ นั่นคือเหตุผลที่พระเจ้า พระพุทธเจ้า พระอัลเลาะห์ไม่มีอยู่ที่นั่น และโลกที่แท้จริงนั้นก็ไม่มี เมื่อพระเจ้าและสวรรค์มีอยู่ในจิตใจของผู้คน พวกเขาจะสามารถรู้จักพระเจ้าและเกิดในสวรรค์ นิพพาน และมีชีวิต เฉพาะผู้ที่ไปที่นั่นในขณะที่มีชีวิตอยู่ จะได้มีโลกที่แท้จริง และสามารถมีชีวิตอยู่ตลอดไป นั่นคือเหตุผลที่เมื่อกรรมซึ่งเป็นชีวิต และนิสัยที่สืบทอดมาจากพ่อแม่ของคุณ และร่างกายนี้ถูกกำจัด คุณจะกลับไปยังรากฐานเดิม ซึ่งก็คือต้นกำเนิดและความจริง เมื่อคุณเกิดจากที่นั่น พระเจ้า พระพุทธเจ้า พระอัลเลาะห์จะมีอยู่ในตัวคุณ และคุณจะสามารถไปสวรรค์ นิพพาน ขณะมีชีวิตอยู่ และจะดำรงอยู่ตลอดไป ไม่ใช่ว่าคุณจะไปยังโลกที่แท้จริง หลังจากที่ร่างกายนี้ตายไป แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือไปที่นั่นในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่ พระเจ้า พระพุทธเจ้า พระอัลเลาะห์ต้องมีอยู่ภายในจิตใจคุณตลอดเวลา และโลกนั้นซึ่งเป็นความจริง จะต้องอยู่ในตัวคุณ ผู้ที่ไม่มีความจริงภายในตลอดเวลาจะไม่สามารถไปได้ ผู้ที่ไม่ใช่ความจริงและอาศัยอยู่ในโลกแห่งความจริงนี้ ซึ่งเป็นโลกแห่งการรู้แจ้ง จะไม่สามารถไปได้ เพราะว่าพวกเขาไม่ใช่คนที่แท้จริงหรือชอบธรรม และอยู่ในจิตใจของพวกเขาเอง ผู้ที่ละจากโลกอันเป็นเท็จไปสู่โลกที่แท้จริง เป็นผู้รู้แจ้งและชอบธรรม ผู้คนตื่นเต้นกับข้อความแห่งความหวังนี้ และมักจะถามว่าใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะสำเร็จ การเปรียบเทียบอย่างหนึ่งคือ การเปรียบเทียบศาสนากับคอมพิวเตอร์ เมื่อเวลาผ่านไป เทคโนโลยีได้มีความก้าวหน้า ตอนนี้มีคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้ง AI ทำให้สะดวกในการใช้งานมากขึ้น หากศาสนาคือคอมพิวเตอร์ การทำสมาธิเพื่อความสมบูรณ์ของมนุษย์คือ AI การทำสมาธิเป็นวิธีขั้นสูงสู่การมีจิตใจและร่างกายที่สมบูรณ์ โดยวิธีนี้ทุกคนสามารถบรรลุเป้าหมายได้ใน 6 เดือนถึง 1 ปี บัดนี้คือยุคแห่งการรู้แจ้งที่ใครๆก็สามารถรู้แจ้งได้ การรู้แจ้งขั้นสุดท้ายคือการรู้จักพระเจ้า เกิดในสวรรค์และอาศัยอยู่ที่นั่น เมื่อนั้นคือคุณได้รู้แจ้งในทุกสิ่ง สำหรับใครที่สนใจอยากรู้แจ้งเช่นกัน โปรดส่งอีเมลถึงฉันที่ meditationbangkok@gmail.com ขอบคุณมากที่รับชม